กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมยุทธบารมีนะครับนะครับอีกเช่นเคยครับพี่ๆนะครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งถึงมือเลยนะครับพี่ๆนะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับ นะครับเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับออกที่วัดโพสีสะอาดนะครับเป็นขุนแผนหล่อโบราณนะครับพี่ๆรุ่นเมตตาเหนือดวงนะครับนะครับออกวัดโพสีสะอาดนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นรุ่นที่หลวงปู่เมตตานะครับให้นะครับ ให้ลงนะครับอักขระยันเหนือดวงไว้บรรจุไว้ด้านหลังของเหรียญหล่อขุนแผนรุ่นนี้นะครับ วัดโพสีสะอาดนะครับพี่ๆเป็นวัดที่หลวงปู่ท่านจำพรรษาอยู่ก่อนที่ท่านจะมาอยู่ที่ธรรมอุทยานนะครับนะครับก่อนที่ท่านจะมาอยู่ที่ธรรมอุทยานนะครับเป็นวัดที่หลวงปู่ท่านจำพรรษาอยู่นะครับซึ่งอยู่มานานนะครับพี่ๆนะ วันนี้ผมมีแบ่งปันนะครับมาแบ่งปันลุ้นเลยนะครับ เอานะครับนี่วันนี้อันนี้หนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบนะพี่มีมีจองแล้วอยู่ทั้งหมดสามลุ้นนะครับมีเบอร์หนึ่ง นี่ครับเบอร์หนึ่งพี่สมพรเขาให้แกะนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ชมด้านในนะครับ เบอร์ห้าเฮียอิทธิพลนะครับนะอันนี้เดี๋ยวท่านไปลุ้นเองนะครับเบอร์แปดนะครับ พี่ณัฐกรนะครับนะ ก็จะเหลือทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหลือหกลุ้นนะครับ เหลือหกลุ้นนะครับพี่อันนี้เบอร์สิบผมแกะดูแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้ดูถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับเอานะครับเหรียญอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญขุนแผนหล่อโบราณนะครับ เป็นขุนแผนหล่อโบราณของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเป็นรุ่นแรกนะครับเป็นขุนแผนรุ่นแรก ของหลวงปู่นะครับออกที่วัดโพสีสะอาดนะครับ นะครับอ่าปลุกเสกนะครับทั้งหมดนะครับสามวาระนะพี่ๆนะครับปลุกเสกทั้งหมดสามวาระนะครับวาระที่หนึ่งนะครับ นะครับปลุกเสกที่ อ่าปลุกเสกวันพฤหัสบดีที่สี่นะครับกคกรกฎาคมนะครับหกเจ็ดนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทปลุกเสกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับวาระที่สองปลุกเสกที่ห้านะครับ หลวงพ่อสุริยันโคสะปัญโยนะครับปลุกเสกนะครับอธิเมตตาอธิษฐานนะครับ ปลุกเสกนะครับและวาระที่สามนะครับ ปลุกเสกใหญ่เลยนะครับสิบสี่ สิบสี่เกจิดังแห่งภาคอีสานนะครับมาร่วมมาร่วมกันปลุกเสกปลุกเสกที่วัดโพสีสะอาดมีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะครับหลวงปู่อุดมทรัพย์พระอาจารย์ต้อมและหลวงพ่อสุริยันโคสะปัญโยนะครับปลุกเสกมีแต่พระเกจิดังๆนะครับอ่านี้ผมจะแกะให้พี่สมให้ให้พี่สมพรนะครับเป็นลูกค้าประจำของผมที่อยู่ไต้หวันนะครับลุ้นเนื้อนะครับ อ่าผมเปิดลุ้นละเก้าร้อยห้าสิบบาทพี่ๆนะครับราคาเบาราคาแบ่งปันนะครับเก็บก่อนแรงนะครับเก้าร้อยห้าสิบราคานี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูความสวยนะครับอันนี้เป็นพี่สมพรนะครับนะนะครับเบอร์หนึ่ง แกะให้พี่สมพรดูนะครับนะขออนุญาตนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับพี่สมพรนะครับอ่ามาลุ้นกันจะได้เนื้ออะไรนะครับ นะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับพี่ๆการจัดสร้างทั้งหมดนะครับจะมีเนื้ออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนครับ มีเนื้อเงินยวงชุบ เงินซาตินนะครับจัดสร้าง สองพัน องค์ เนื้อเงินยวงนะครับชุบทองซาตินจัดสร้าง สองพัน องค์เนื้อเงินยวงชุบนิกเกิลนะครับจัดสร้าง สองพัน องค์เนื้อเงินยวงชุบแบล็กโรเดียมนะครับจัดสร้าง สองพัน องค์และเนื้อทองโบราณจัดสร้าง สองพัน องค์นะครับเดี๋ยวมาให้ดูนะครับความสวยนะครับอ่าพี่สมพรนะครับอันนี้ของพี่สมพรนะครับเบอร์หนึ่งนะ โอ้นี่ครับพี่สมพรได้ เนื้อนี้เลยครับนี่ นี่ครับเข้มขลังเลยครับพี่ๆ เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับแน่นอนครับ อ่านี่ครับ พี่สมพรนะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับนี่ จัดสร้าง สองพัน องค์นะครับ รันเลขสอศาลาก็คือหลวงปู่ศิลาครับหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งครับ นี่ครับด้านหลังนะครับเป็นยัน นี่ครับเหนือดวงของหลวงปู่นะครับ อ่านะครับยันเหนือดวงของหลวงปู่นะครับนี่ นะครับแล้วก็เขียนว่าวัดโพสีสะอาดนะครับรุ่นเมตตาเหนือดวงครับนี่หลวงปู่เมตตานะครับ ให้นำนะครับอักขระยันเหนือดวงของหลวงปู่มหาศิลานะครับมาใส่ไว้หลังเหรียญนะครับเพราะเป็นวัดที่หลวงปู่ท่าน นะครับเคยจำพรรษาอยู่ก่อนที่จะมาอยู่วัดพระธาตุมูลหินนะครับแล้วก็ธรรมอุทยานด้านหน้าเป็นขุนแผนนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ นี่ครับหัวใจเศรษฐีนะครับเป็นยันนะครับนี่ ตรงอักขระตรงอกนะครับของขุนแผนนะครับเมตตาค้าขายนะครับเมตตามหานิยมนะครับคนรักคนหลงนะครับอ่าพี่ก็รู้แล้วครับขุนแผนนะครับ นะครับเมตตาค้าขายเจรจานะครับ ได้หมดนะครับนะอันนี้ของพี่สมพรนะครับนะ อันนี้ของพี่สมพรนะครับนี่ครับ นี้ของพี่สมพรเป็นเนื้อ ทองแดงโบราณนะครับ นะครับด้านหน้า ด้านหลังนะครับ นี่นะครับเขียนว่าวัดโพสีสะอาดนะครับรุ่นเมตตาเหนือดวง ตอกยิงเลเซอร์สอสลาแล้วก็รันเลขนะครับอันนี้พี่สมพรหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับดูความสวยนะครับ อ่ะอันนี้ของพี่สมพรนะพี่ นะครับ อ่าอันนี้เป็น อันนี้เป็นของ เฮียอิทธิพลนะครับอันนี้เป็นของพี่ นะครับณัฐกรนะครับอันนี้เดี๋ยวแยกไว้นะครับพี่พี่แยกไว้นะครับ อ่านี่ของพี่สมพรนะ สามรายการก็จะเหลือแค่นี้ครับพี่พี่ เหลือลุ้นแค่นี้นะครับเหลือแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหลือเจ็ดลุ้นครับแต่ลุ้นนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมเปิดแล้วนะครับผมเปิดเช็คพระนะครับดูความสวยแล้วก็ดูด้านหลังนะครับตรงปกหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเนื้อนะครับผมแกะแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจก็เบอร์สิบ นะครับเอาเท่ากันนะครับเก้าร้อยห้าสิบอันจริงเนื้อนี้ต้องแพงกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ชุบทองนะครับซาติน เนื้อเงินยวงอันนี้ผมแกะแล้วไม่เป็นไรนะผมให้ดูได้นะครับ เนื้อเงินยวงชุบทองซาตินนะครับ อ่า ดูความสวยอีกรอบครับ นี่ครับ เงินยวงชุบทองซาตินนะครับเข้มขลังมากๆนะด้านหน้าอักขระยันต์นะครับณหัวใจเศรษฐีนะครับนี่ นะครับเป็นขุนแผนนะครับเมตตาค้าขาย นะครับ รุ่งเรืองกิจการเงินไม่ขาดสายครับด้านหลังนี่นะครับ นี่องค์นี้ผมแกะแล้วนะครับไม่มีคนจองนะครับเบอร์สิบท่านใดชอบหรือสนใจก็เอาเก้าร้อยห้าสิบเหมือนกันเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับด้านหลังเป็นยันเหนือดวง อ่าเหรียญเหรียญเหรียญวงนี้ตอกนะครับสอสระอ่ายิงเลเซอร์สอสระหนึ่งสองเก้าเจ็ดครับวัดโพสีสะอาดนะครับรุ่นเมตตาเหนือดวงนะครับพี่ๆ อ่านี่ความสวยก็ประมาณนี้เลยครับพี่ๆความสวยก็ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ผมจะลงคลิปสั้นๆนะเพราะว่ามีมาให้ลุ้นแค่นี้นะครับอันนี้เบอร์สิบ นะฮะอันนี้ผมแกะแล้วนะพี่อันนี้เบอร์สิบถ้าท่านใดชอบ นะครับเนื้อเงินนะชุบทองซาตินนะครับ นะครับรายการนี้จะตั้งแค่ สองพัน นะครับนะรายการที่สิบจะเหลือหมายเลขนะครับ สอง สาม สี่ นะครับสอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้านะครับอ่าเหลืออยู่ นะครับแล้วก็รวมหมายเลขสิบที่ผมแกะแล้วนะครับถ้าใครชอบเนื้อนี้ก็ติดต่อมาได้ครับนะนี่ช่องทางการติดต่อนะครับ นี่ครับยุทธบารมีนะครับพระเครื่องหนึ่งหกแปดนะครับ Facebook ยุทธบารมีพระเครื่องหนึ่งหกแปดนะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สอง แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แอดมาตามนี้นะครับอันนี้นะครับ อันนี้พี่ๆถ้าท่านใดสนใจครับอันนี้ยังไม่ได้แกะซีลนะที่เหลือยังไม่ได้แกะซีลนะนอกนอกจากเบอร์สิบเบอร์สิบผมแกะแล้วเป็น เนื้อเงินยวงทุบชุบทองซาตินนะครับนะชุบทองซาตินจะสร้าง สองพัน จะสร้างอย่างละ สองพัน องค์นะครับอันนี้ยังไม่แกะซีลเหลืออยู่หก นะครับรุ่นละเก้าร้อยห้าสิบนะครับเป็นนะครับ เป็นขุนแผนหล่อโบราณรุ่นแรกของหลวงปู่มหาศิลาออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับวัดของหลวงปู่นะครับที่ท่านจำพรรษาอยู่แต่ก่อนนะครับ อ่าซึ่งตอนนี้มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ท่านเป็น อ่าเจ้าวาดอยู่นะครับลูกศิษย์เอกของหลวงปู่เลยหลวงปู่เมตตานะครับปลุกเสกนะครับ นะเหลือ หกลุ้นนะครับไม่แกะซีลพี่จะเอาไปลุ้นเองก็ได้หรือหรือจะ ให้ผมแกะให้เลยก็ได้ก็ติดต่อมานะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทครับราคานี้เก็บก่อนแพงได้พี่นะใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้ผมก็ นับมาแบ่งปันนะครับคลิปสั้นๆนะครับแบ่งปันพี่ๆได้เก็บนะวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ สิริจันโทนะครับพระผู้เปี่ยมด้วยความเมตตานะครับแม้กระทั่ง เบี้ยแก้ของหลวงปู่ก็ยังมีปาฏิหาริย์นะครับนะเบี้ยแก้จนของท่านนะครับมีปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมายนะครับคนเช่าบูชาไป นะครับ ก็เล่าให้ผมฟังเยอะแยะนะครับ ค้าขายดีนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่ท่านปลุกเสกนะครับ แล้วก็เป็นอักขระยันต์ของหลวงปู่ไว้ด้านหลังด้วยนะครับนะครับ ก็ต้องบอกว่าเก็บได้ครับพี่ๆนะ เหลืออยู่หก หกลุ้น แล้วก็เจ็ดลุ้นกับที่แกะแล้ว ไม่ต้องลุ้นนะครับ อันนี้ผมแกะแล้ว นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้ารับสองลุ้นก็ลดได้นะพี่ๆนะ ลองลองทักเข้ามาคุยนะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาครับ วันนี้ผมยุทธบารมีก็ต้องประกันแท้ทุกรายการครับพี่ๆนะ ประกันแท้ทุกรายการครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันพี่ๆเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับ มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลามาอีกนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวมีมาแบ่งปันให้พี่ๆราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับพี่ๆครับ วันนี้ผมยุทธบารมีขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับนะที่ให้การสนับสนุนนะครับเช่าวัตถุมงคลกับผมมานะครับนะ ก็ร่วมกันนะครับทำบุญด้วยนะครับ ผมก็โอนเงินนะครับ เข้าช่วยนะครับ หลวงปู่ท่านนะครับนะครับ สร้างพระธาตุหมื่นหินนะครับ โอนตลอดทุกคลิปนะครับอ่ะ ก็ขออนุโมอนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่ นะครับเช่าหาบูชาวัตถุมงคลกับผมนะครับนะเจอกันคลิปหน้าครับพี่วันนี้ก็ ท่านใดสนใจนะครับลุ้นละเก้าร้อยห้าสิบบาทก็ติดต่อมาครับเบอร์โทรนี้หรือแอดไลน์มาก็ได้ครับถ้าไม่สะดวกแอดก็โทรมานะครับไม่มีเก็บปลายทางนะครับพี่ๆไม่มีเก็บปลายทางนะครับอันนี้ขอโอนเลยและจะส่งเลยนะครับนะจะส่งแน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะวันนี้กับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับพี่ๆขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองพี่ๆทุกท่านให้มีเงินมีทองร่ำรวยทุกๆท่านทุกๆคนนะครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่สวัสดีครับ